สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคิดลึกครับผมปอมีรอบ อี พี ที่สี่ วันนี้นะครับผม อี พี ที่สี่ เราจะมาพูดถึงเรื่องรถยนต์กันครับผม <laughs> รถยนต์เนี่ยอยู่กับมนุษย์เราเนี่ยมาก็เกือบจะหลายร้อยปีแล้วนะครับซึ่งวันนี้เราจะมาพูดถึงวิวัฒนาการของรถยนต์มีการเริ่มต้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่รถคันแรกเป็นยังไงแล้วปัจจุบันนี้มีรถอะไรที่เป็นแนวทางว่าในอนาคตเราจะได้ใช้รถแบบนั้นกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าวันนี้เราจะมาพูดถึง อะไรกันไปเลยเอาละครับผมตอนนี้ก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับรถก่อนนะครับผมรถคันแรกนะครับผมได้เกิดขึ้นเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า กำเนิดขึ้นมาโดย นักประดิษฐ์ชาวเยอรมันคนหนึ่งนะครับผมที่ชื่อว่าคาร์ล เบนซ์หรือเจ้าของบริษัท Mercedes-Benz คนแรกนั่นเองว้าว Mercedes-Benz เนี่ยได้มีการผลิตรถคันแรกออกมาแล้วก็มีการแบบว่าเป็นที่นิยมไม่มากนะครับผมในปี หนึ่งแปดแปดห้า นะครับผมในยุคนั้นเนี่ยเขายังใช้รถม้ากันอยู่เลยซึ่งพอมีรถยนต์ออกมาขับในท้องถนนปุ๊บทุกคนต่างก็กลัวว่าเฮ้ยมันแปลกใหม่มันมันจะเกิดอะไรขึ้นไหมเพราะว่าคนเรานะผมกลัวการเปลี่ยนแปลงมากๆนะครับผมในยุคนั้นซึ่ง รถคันแรกนะผมที่คาร์ล เบนซ์ได้ผลิตมาเนี่ยเป็นรถที่ขับเคลื่อนด้วยเชื้อเพลิงแบบน้ำมันนะครับผมซึ่งตอนนั้นเรายังไม่ทราบนะผมว่าเป็นน้ำมันชนิดไหน แต่น่าจะเป็นเบนซินนะครับผมอ่าในยุคนั้นแล้วรถคันรถคันนี้นะครับผมมีสมรรถนะวิ่งได้ประมาณ สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งมีแรงม้าถึง ศูนย์จุดเจ็ดห้า แรงม้าไม่ถึงม้าไม่ถึงหนึ่งตัวเลยนะครับผมในการขับเคลื่อนนะผมในการขับเคลื่อนของรถคันนี้นะครับมันจะมีคันโยกทาง ทางซ้ายมือของคนขับนะครับผมในการเดินหน้าถอยหลังแล้วก็จะมีการพวงมาลัยเป็นแบบนี้เหมือนกับรถผมจะเรียกว่ารถรางแล้วกันนะครับในสมัยยุโรปรถคันนี้นะครับผมพอได้เกิดการขับมาในบนท้องถนนแล้วเนี่ย ก็ได้มีคู่แข่งยักษ์ใหญ่อย่าง บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับผมซึ่ง เขาก็ได้เล็งเห็นว่าเราจะต้องทำรถพวกนี้ออกมาแล้วล่ะเพราะว่าเราจะได้ลดการใช้ม้ามากขึ้นนะฮะแล้วเราก็จะได้มีการแข่งขันทางเรื่องของการขับรถยนต์การ ไปไหนมาไหนต่างๆนะผมเพื่อให้สะดวกมากขึ้นโดยที่ไม่ต้องใช้ม้าเพราะว่าม้ามันก็มันก็เหนื่อยของมันนะเนาะเราก็ใช้เครื่องยนต์ซะยังจะดีกว่าเอาละครับผมหลังจากที่ผมพูดถึงเรื่อง เครื่องยนต์เบนซินไปเรียบร้อยนะครับผมต่อมาเราก็จะพูดถึงเรื่องของเครื่องยนต์ดีเซล นะครับซึ่งเครื่องยนต์ดีเซลนะครับผมได้ มีการคิดค้นและค้นพบเมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม นะครับผมโดยลูดอฟดีเซลนั่นเองครับผมตบมือให้เขาหน่อย ถือว่าเป็นอัจฉริยะคนหนึ่งนะครับผมที่ได้คิดค้นเรื่องของเครื่องยนต์ดีเซลมานะครับผมและเครื่องยนต์ดีเซลชนิดแรกนะครับผมได้มีการใส่ลงไปในรถบรรทุกและรถบัสนะครับผมเพื่อที่จะให้ ประหยัด ในการใช้งานและก็มีสมรรถนะในการวิ่งบรรทุกของและก็วิ่งบรรทุกคนได้อีกด้วยนะครับผมเพราะว่าในสมัยนั้นเนี่ยถ้าเราบรรทุกของแล้วเราต้องเดินไกลๆเนี่ยซึ่งแล้วเราจะใช้น้ำมันเบนซินเนี่ยมันเปลืองมากๆนะครับเราก็เลยต้องใช้เครื่องดีเซลนั่นเองโดยรูดอล์ฟดีเซลนะผมได้มีการประดิษฐ์เครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยเกิดขึ้นที่เมืองเอาส์บวกประเทศเยอรมันนะครับผมเยอรมันประเทศเยอรมันนะฮะ <laughs> และเครื่องยนต์นี้และเครื่องยนต์ดังกล่าวนะผมถูกเรียกตามชื่อผู้ประดิษฐ์ว่าเครื่องยนต์ดีเซลก็คือรูดอล์ฟดีเซลนั่นเองนะครับผมจากนั้นราวร้อยปีให้หลังเครื่องยนต์ดีเซลได้กลายเป็นชิ้นส่วนหลักในการที่จะเอาไปใส่ในรถบรรทุกทั่วไปทั่วโลกเลยนะครับผมเพราะว่ามันประหยัดการใช้งานรถบรรทุกจำเป็นจะต้องใช้ไม่งั้นมันเปลืองมากจากการเติบโตอย่างรวดเร็วและก้าวขึ้นเป็นผู้นำผู้ผลิตจำหน่ายรถยนต์เพื่อเป็นพาณิชย์อย่างต่อเนื่อง ด้วยเทคโนโลยีนี้ถือว่าก้าวหน้าที่สุดในในในยุคนั้นเลยนะผมต่อมาครับผมในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า ได้เริ่มเดินสายผลิตรถยนต์เพื่อใช้ในการพาณิชย์นั่นก็คือรถยนต์ที่จะไปบรรทุกของในการที่ อย่างที่เราเห็นนะครับมันจะมีรถตู้คอนเทนเนอร์อะไรพวกนี้เขาก็พัฒนาจนมาเป็นถึงปัจจุบันนะครับผมจบเรื่องของน้ำมันดีเซลไปเรียบร้อยนะครับผม ในตอนนี้เราก็จะขอมาพูดถึงเรื่องของรถไฟฟ้า เป็นปูนไม่ใช่ บี ที เอส ไม่ใช่ เอ็ม อาร์ ที นะครับรถยนต์ไฟฟ้านะครับผมไม่ใช่รถไฟฟ้าแบบไอ้ บี ที เอส นะไม่ใช่นะหลังจากที่ Carl Benz เนี่ยได้มีการผลิตรถคันแรกออกมาในยุคนั้นเนี่ยได้มีนักประดิษฐ์หลายๆคนนะผมที่พยายามจะ ทำรถยนต์ออกมาเพื่อที่จะแข่งขันกับ Carl Benz เนี่ยให้ได้เพื่อที่จะได้มีการวิวัฒนาการของรถมากขึ้นนะครับอย่างที่ผมเกริ่นไว้ตั้งแต่แรก คือในช่วงปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ ถึงคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ นะครับผมนักประดิษฐ์หลายคนนะผมพยายามที่จะสร้างรถยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าที่จะไม่ต้องใช้น้ำมันเหมือนกับคาร์ลเบนซ์ได้ผลิตมานะผมเพื่อจะให้มีการประหยัดมากขึ้นนะครับในยุคนั้นนะถือว่าน้ำมันโคตรแพงนะครับผมถ้าใครมีรถขับเนี่ยถือว่าโคตรรวยนะครับจะบอกให้ แล้วก็ เขาได้ผลิต รถไฟฟ้าขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่อยากจะให้มันประหยัดแล้วว่ายุคนั้นเนี่ยมีการใช้ไฟฟ้ามากขึ้นแล้วไฟฟ้าเนี่ยมันหาง่ายมากกว่าน้ำมันนะครับผมในยุคนั้น ต่อมาครับผมในปี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบแปด นะครับผม นักผลิตคนหนึ่งนะผมชาวฮังการีได้ผลิตมอเตอร์ไซค์ที่ขับเคลื่อนขนาดเล็กนะผมเป็นไฟฟ้าแต่พอทำออกมาแล้วมันก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่นะผมต่อมานะผมในปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสี่ นะผมนักวิทยาศาสตร์ชาวเนเธอร์แลนด์นะผม และผู้ช่วยของเขาเนี่ยพยายามสร้างรถที่อาศัยพลังงานจากแบตเตอรี่โดยที่ไม่ต้องชาร์จไฟได้ครับผมอ่าคือเหมือนกับว่าเราขับไปเนี่ยมันจะชาร์จในตัวแล้วแบตเนี่ยมันจะได้อยู่คงทนคงนานนะผมแต่น่าเสียดายครับผมใน ข้อจำกัดของแบตเตอรี่ในยุคนั้นเนี่ย ทำให้รถยนต์ไฟฟ้านะผมไม่สามารถนำไปใช้งานได้จริงเลยนะผมก็คือเหมือนกับว่าขับไปแล้วมันก็ดับบ้างแบตหมดไวบ้างขับได้ไม่ถึงกี่กิโลออกหน้าปากซอยก็แบตหมดไปแล้วเราต้องเข็นเอาอยู่ดีนะฮะผมจนกระทั่ง มีนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งผมได้คิดค้นแบตเตอรี่แบบตะกั่ว กรดขึ้นมานะครับผมซึ่งมีประสิทธิภาพดีขึ้นกว่าแบตเตอรี่แบบก่อน นำไปสู่การผลิตแบตเตอรี่ในอุตสาหกรรมในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด ครับผม ในปีเดียวกันนั่นเองนะครับผมที่แบตเตอรี่ตะกั่วกรดเนี่ยได้ถูกผลิตออกมาเป็นจำนวนมากครับก็เลยจึงพัฒนาเป็นแบตเตอรี่แบบใหม่ขึ้นมานะผมโดยคิดค้นโดยนักประดิษฐ์ชาวฝรั่งเศสนะผม ได้นำรถยนต์ไฟฟ้าที่ได้แบตเตอรี่ใหม่มาเนี่ยเข้ามาวิ่งทดสอบบนถนนในเมืองปารีสก่อนที่จะกลายเป็นรถไฟฟ้าคันแรกของโลกนะครับผมซึ่งเป็นรถไฟฟ้าที่สามารถจดทะเบียนแล้วออกมาใช้ได้จริงบนถนนนะครับผม ผ่านไปสามปีนะผมรถยนต์คันแรกแห่งเกาะอังกฤษนะผมก็ได้ถูกสร้างขึ้นโดยฝีมือของนักประดิษฐ์ผู้ดีเมืองอังกฤษนะผมชื่อว่าโทมัสพาร์เกอร์จากนั้นนะครับผมรถคันนี้ก็ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของระบบขนส่งมวลชนไปเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับผมในปัจจุบันเนี่ยรถไฟฟ้าก็เริ่มมีมากขึ้นนะผมในประเทศไทยของเราเนี่ยก็ ค่อนข้างจะเริ่มมาแล้วมีตู้ชาร์จมีตู้อะไรแล้วตู้ชาร์จในประเทศไทยเนี่ยมันมีน้อยมากเวลาจะซื้อรถเข้ามาเราก็ต้องมีตู้ชาร์จไว้ในบ้านนะครับผมซึ่งในต่างประเทศเนี่ยอย่างเช่นประเทศสหรัฐอเมริกาหรืออังกฤษนะครับผมเขาก็เริ่มมีการใช้รถไฟฟ้ามากขึ้นแล้วเวลาคนซื้อรถไฟฟ้าไปเนี่ยเขาจะมีการ บวกค่าที่ชาร์จภายในบ้านไปด้วยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะมาแจกแจงนะผมว่ารถไฟฟ้าในยุคนี้ที่มีที่นิยมคือรถไฟฟ้ารุ่นอะไรและยี่ห้ออะไรรอติดตามชมได้เลยครับ ตอนนี้เราก็จะมาพูดถึงรถไฟฟ้ากันต่อเลยนะครับผมในเรื่องของรถไฟฟ้าในประเทศเราเนี่ย ก็มีหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะผมที่ ได้มีการ import เข้ามาในประเทศไทยของเรานะผมแล้วเราจะมาพูดกันนะครับว่ารถไฟฟ้าในปัจจุบันเนี่ยมีกี่ประเภทและ จุดชาร์จแบตในประเทศเราเนี่ยมีกี่จุดและมีของใครบ้าง มาดูกันเลยครับ รถไฟฟ้านะผมประเภทที่หนึ่งนะผมมันคือรถไฟฟ้าที่ใช้แบตเตอรี่หรือรถ บี อี วี นั่นเองนะครับผมเป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่ไม่มีการปล่อยไอเสียออกมาเลยนะครับผมเนื่องจากเป็นรถที่ขับเคลื่อนด้วยแบตเตอรี่ไฟฟ้าและใช้พลังงานแบตเตอรี่นะครับผมซึ่ง ในการที่จะขับเคลื่อนเนี่ยจะต้องมีไฟฟ้าโดยการเสียบชาร์จเข้าไปนั่นเองนะครับผมประเภทที่สองครับผมรถไฟฟ้าแบบ Plug-in Hybrid หรือ พี เอช อี วี นั่นเองนะครับผมเป็นรถไฟฟ้าที่ใช้งานสองระบบนั่นก็คือทั้งเครื่องยนต์แบบสันดาปและสันดาปภายในนะครับผมเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าแบบตัวขับเคลื่อนร่วมกันสามารถเสียบปลั๊กชาร์จไฟฟ้าได้เหมือนกับรถ บี อี วี เลยนะครับผมเครื่องตัวนี้ก็จะมีรูเสียบชาร์จเหมือนกันนะครับผมมันเป็นรูเหมือนอ่าเหมือนรูเติมน้ำมันเลยแต่ว่าเป็นรูเสียบชาร์จเหมือนกับตัวแรกเลยนะครับผมต่อไปครับผมเป็นรถยนต์แบบไฮบริดหรือ เอช อี วี นั่นเองครับผมซึ่งรถยนต์แบบไฮบริดนะครับผมเป็นรถยนต์ไฟฟ้าแบบใช้เครื่องยนต์สลับกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับผมซึ่งมันจะมีแบบเป็นการใช้ทั้งน้ำมันและก็ใช้ทั้งไฟฟ้านะครับผมรถคันนี้เนี่ยไม่มีช่องเสียบชาร์จไฟนะผมจะเป็นการชาร์จไฟในตัวของมันเองนะครับ เอาละครับผมต่อไปนะผมเราจะพูดถึงสถานีเติม ต้องเรียกเติมเหรอต้องเรียกว่าชาร์จไฟนะครับผมชาร์จไฟของรถไฟฟ้าเนี่ยว่า มีกี่จุดมีกี่ยี่ห้อและมีกี่ค่ายที่เขาทำกันนะครับผมเรามาเริ่มกันที่อันที่หนึ่งกันเลยครับผมสถานีอัดประจุไฟฟ้าของการไฟฟ้านครหลวงหรือ เอ็ม อี เอ นั่นเองครับผมได้มีการกระจาย จุดชาร์จรถไฟฟ้าเนี่ยไปประมาณสิบแห่งนะผมได้แก่กฟผ.สำนักงานใหญ่เขตวัดเลียบเขตสามเสนนะครับผมเขตบางขุนเทียนเขตลาดกระบัง เขตลาดบูรณะเขตบางเขนเขตบางใหญ่กฟผ.สมุทรปราการและกฟผ.บางพูดครับผมนี่คือสิบจุดที่ การไฟฟ้านครหลวงได้กระจายไปนะครับผมส่วนใหญ่ ของการไฟฟ้านครหลวงน่าจะอยู่แค่ในเมืองนะครับสองครับผมสถานีชาร์จรถไฟฟ้าของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ พี อี เอ นั่นเองนะครับผม สถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าของการไฟฟ้าเนี่ยครับผมจะแบ่งกระจายไปประมาณสิบเอ็ดจุดครับผมซึ่งครอบคลุมถึงสี่ภาคเช่นอยุธยานครปฐมปากช่องนครราชสีมาและหัวหินนั่นเองก็เดี๋ยวถ้าใครมีรถไฟฟ้าก็ลองไปเช็คๆดูนะครับผมว่าแถวบ้านมีที่ชาร์จไฟฟ้าหรือเปล่านะครับอืมอันดับที่สามเป็นศูนย์ชาร์จของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับผมหรือ อี จี เอ ที นั่นเองครับผมเป็นอีกหนึ่งหน่วยงานนะครับผมที่ พยายามจะให้มีจุดชาร์จรถยนต์ไฟฟ้านะครับผมในการที่ให้ทุกคนเนี่ยได้มีการ เหมือนเป็นปั๊มเยอะๆนะครับผมเหมือนกับที่ที่ค่ายผ่านมา ค่ายนี้นะผมมีกระจายออกไปทั้งหมดยี่สิบสามสถานีครับผมโดยแบ่งเป็นที่อัดประจุไฟฟ้าแบบธรรมดาสิบเอ็ดสถานีและเป็นแบบชาร์จไฟเร็วสิบสองสถานีครับผม ซึ่งรถไฟฟ้าเนี่ยมัน ช่วยโลกได้ระดับหนึ่งเลยนะครับผมเพราะว่ามันไม่มีการปล่อยมลพิษออกมาเลยดีกว่าแก๊สดีกว่า เชื้อเพลิงที่เป็นน้ำมันเบนซินหรือดีเซล ซะมากกว่านะครับผมเพราะว่า อย่างที่เราเห็นนะครับเด่นพวก น้ำมันดีเซล <laughs> ควันดำเต็มไปหมดเลย <laughs> อย่างแย่เลยนะผมก็ทุกคนนะครับผมถ้าในอนาคตรถไฟฟ้ามันเริ่มมีราคาถูกลงก็อยากจะให้หันมาใช้รถไฟฟ้ากันมากขึ้นนะครับผมอยากให้รักโลกกันมากขึ้นโลกเราจะได้อยู่กันนานๆโลกเราจะได้ไม่แตกนะครับอ่า โอเคครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับผมรายการคิดลึก อี พี หน้าจะเป็นแบบไหนตอนอะไรจะพูดถึงอะไรติดตามชมได้เลยครับอย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม